กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขูสุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องฟาดกันเดือด จากที่ทางเพจดังก่อนหน้าที่มีดราม่าส่งข้อมูลให้กับทาง บอสบิ๊กกันนั่นแหละพี่น้อง แล้วล่าสุดในส่วนของทางเพจอีเซียมภาคห้าฟาดถึงเพจในส่วนของคู่กรณีทันทีเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็บอกว่า กูหรือมึงอีคิมที่เสี้ยมวสันว่า มึงจำไว้นะ กูไม่สามารถไปเสี้ยมใครได้ แม้แต่มึงกับแพรวพราววสันว่า นอกจากมึงสองคนเป็นควาย กูถึงสนตะพายมึงสองคนได้ อีจุดจุดจุดวสันว่าพี่น้อง แล้วก็บอกอีกว่า แพรวพราวไม่ต้องมาให้ค่ากูหรอกวสันว่า เพราะผู้หญิงอย่างแพรวพราวไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือมีคุณค่าอะไรเลยว่าสันว่าพี่น้อง ที่กูต้องการค่าจากแพรวพราว ผู้หญิงแบบแพรวพราวนอกจากจะไม่เคยละอายใจต่อการกระทำที่เคยนอกใจสามี ทั้งที่เพิ่งคลอดลูกไม่หมดน้ำคาวป่าว่าสันว่าพี่น้อง ผู้หญิงแบบนี้ถ้าเปรียบเป็นสิ่งของที่อยากมีค่าบ้าง ก็เป็นได้แค่ทองปลอมว่าสันว่าพี่น้อง เป็นทองปลอมสแตนเลสชุบสีทองว่าสันว่า ที่ไม่มีค่าไม่มีราคา เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาให้ค่าเพจอวตารอย่างกู กูไม่ต้องการ โปรดทำความเข้าใจสมัยว่าสันว่า และมึงอีคิม มึงลากแพรวพราวที่มึงรัก และหวังดีมาให้กูด่าฟรีๆเองว่าสันว่าพี่น้องและพี่น้องอีกฝั่งที่โพสต์ว่าให้ทางเพจอีเซียม บอกว่าเกิดมาเสียมสมชื่อ เชื่อเลยที่พอพอไม่ให้ค่า ต่อให้เข้าข้างนาง นางยังไม่ชอบเลยนะล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เลยเป็นในส่วนของประเด็นที่ทำให้ทางเพจอีเซียมเดือดแล้วก็พูดถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะแล้วในส่วนของทางคอมเมนต์ เอฟ ซี ก็เลยมาคอมเมนต์พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า ชัดเจนตรงทุกประเด็นแรงมากแม่ สะใจมากว่าสันว่า บางคอมเมนต์ก็ว่า นั่นไงกูคิดแล้วมันต้องลากแม่มันให้โดนยำว่าสันว่า บางท่านก็บอกว่ามันบ่ได้หวังดีกับพ่อพ่อดอก มันก็อยากด่าอีแพ้วพราวคือกันนั่นละมันแห่งแสดงกามดากซื่อๆว่าสันว่า บางคอมเมนต์ก็เดือดตามๆกันพี่น้องบอกว่า เดี๋ยวนะ สันดานการกระทำที่ผ่านมา จนเข้าวัยป้าแล้วว่าสันว่า มีอะไรให้ค่า ตอนแรกตอแหลอีกแบบ ยังมาไลค์มาเม้นขอบคุณเขาเลย ที่ช่วยแบกว่าสันว่า มาตอนนี้บอกไม่เคยชอบ สันดานมึงเองหรือเปล่าป้าว่าสันว่าพี่น้อง คนที่เคยช่วยยังแว้งกัดเลย เก็บไว้สอนตัวเองเถอะ อายุไม่ใช่น้อยกันละเนาะ สันดานดีเผื่อจะมีเรื่องดีๆ ข่าวดีๆ ให้คนพูดถึงมั่งว่าซั่นว่าพี่น้องอาทางคอมเมนต์ท่านนี้กะฟาดเดือดเช่นกันพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า